ตอนนี้ดาบขึ้นมาข้างบนฮะก็มาดูสวนทุเรียนเขาเนาะเพื่อนบ้าน มีอยู่ไร่กว่านะฮะเขาก็อยู่บ้านกับพี่สาวคนละหลังที่ว่าพี่สาวเขาทักวันนั้นนะ ที่ว่าที่บ้านปลูกทุเรียน100 กว่านะก็แปลงนี้นะฮะ ไร่ครึ่งนะฮะปรากฏว่าปลูกอะไรทุเรียนเลย
หมอนทอง
หมอนทองฮะประมาณกี่ต้น
หมอนทอง 100 ต้น
100 ต้นอันนี้กี่ปี2 ปี
2 ปี 5 เดือน
มันเกิดอะไรตอนนี้ปัญหาเกิดอะไร
2ปี เพลี้ยไฟแดงเข้า
เพี้ยไฟเลยแดงแล้วเราป้องกันหรือยัง
ฉีดละฉีดได้3 หนละ
ดีขึ้นยัง
ดีเริ่มดีละ
ลงทุนหมดหลายตังค์นะเนี่ย
ห <laughs> ลายตังค์ฮะ
กี่ประมาณกี่แสน
แสนเรา150,000 เริ่มต้น
โอ้มันก็ไม่มากเลย
ครับ 150,000
ที่เชียงรายน้องชายก็บอกว่า โอ้ปลูกทุเรียนหมดเงินเป็นล้าน ทุเรียนตายเรียบเนาะที่พื้นที่เชียงรายไม่รู้ตรงจุดไหน
<laughs> ได้เรียบ
อันนี้เขาใช้ นะคนนี้ลงทุนนะปลูกทุเรียนก็ต้องลงทุนมาก
150,000 ประมาณ 150,000
แต่ปีนี้ไปหลายสวนแล้ว